ล่าสุดนะครับคุณจ๊ะเอ๋นะครับได้ออกมาโพสต์ให้กำลังใจกันจอมพลังนะครับที่กำลังโดนวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักครับ เจ๊เอ๋นะครับบอกว่าเรื่องอื่นไม่รู้แต่ที่รู้คือหน้างาน ตีหนึ่งตีสองยังลงยางทำบังเกอร์กันอยู่เลยและยืนยันว่าทหารและพี่น้องประชาชนชายแดนรู้สึกอุ่นใจที่มีกันจอมพลัง เจ๊เอ๋ชี้ว่ากันจอมพลังเนี่ยทำเพื่อประชาชนและทหารที่ชายแดนมากกว่าใครหลายๆคนถ้าไม่มีคุณกันพี่น้องชายแดนเดือดร้อนมากกว่านี้แน่นอน นอกจากนี้เจ๊เอ๋ยังตั้งคำถามถึง คนที่กำลังพยายามจะตรวจสอบและขัดขวางคุณกันว่า กรุณาตรวจสอบทุกองค์กรไม่มีใครดี 100% ทำไมต้องขัดขวางการช่วยเหลือ ทหารชาวบ้าน การออกมาให้กำลังใจครั้งนี้ของเจ๊เอ๋เป็นการตอกย้ำว่าแม้จะมีดราม่าแต่ผลงานที่คุณกันทำเพื่อทหารและชาวบ้านที่ชายแดนนั้นเป็น รูปธรรมและสำคัญมากสำหรับคนในพื้นที่ อันนี้ก็จริงนะครับก็จากที่ผมเห็นมาก็คุณกันเนี่ยก็ลงพื้นที่นะครับ ก็เห็นตั้งแต่มีเหตุปะทะชายแดนมาเลยนะ ก็จะได้รับข่าวสารมาตลอดก็คุณกันเนี่ยก็คือจะลงไปพื้นที่เลยนะหน้าแนวไปทำบังเกอร์ไปอะไรนะครับลงไป จากที่เมื่อก่อนเนี่ยเคย จะมีเคสนะครับไปช่วยเหลือไปอะไรนะครับก็จะเห็นเขาไป เป็นเคส คนนั้นคนนี้ที่ท้าทายบ้างอะไรเป็นเคสที่ว่าไม่ได้รับความเป็นธรรมคุณกันจะลงไปช่วยนะครับ แต่พอหลังจากมีปะทะเนี่ยที่ชายแดน คุณกันก็จะไปให้ความสำคัญกับทางชายแดนนะครับก็ลงไปทำบังเกอร์ทำอะไรใครขอร้องอะไรโดนเดินอะไรให้หมดนะครับก็เข้าไปช่วยเหลือนะครับ ก็ แต่พอมาล่าสุดเนี่ย ผมได้ดูข่าวเนี่ยคุณกันบอกว่าเนี่ยผมอะ ลงพื้นที่ก็จริงนะ แต่ว่าทีมงานผมไม่ได้มีแค่ผมคนเดียวนะไม่ได้มีแค่ที่ไป แนวชายแดนนะก็ยังมีรับงานก็ยังมีช่วยเหลือในส่วนอื่นด้วยอาจจะมีที่ปทุมบ้างมีอะไรบ้างก็ยังให้ทีมงานเนี่ยไปดูแลในส่วนตรงนี้นะครับแต่แค่ว่าไม่ ได้ถ่ายลงเฉยๆอันนี้เราก็เพิ่งรู้เราก็เพิ่งทราบเราก็อ๋ออย่างนี้ทีนี้ ทางเข้าไปดูในของทางพี่หนุ่มบอกว่า ก็ได้มีการโอนเงินไปเนี่ยในมูลนิธิกันจอมพลังไปเนี่ย พี่หนุ่มบอกว่า ไม่ต้องมารายการโหนกระแสแต่ ให้ออกมาชี้แจง รายละเอียด ว่าไอ้ทำดีก็ทำดีส่วนทำดี แต่ทำดีต้องตรวจสอบได้แล้วก็ ต้อง ชัดเจน ว่าไม่ได้มี ในส่วนคือพูดง่ายๆว่า ทำก็ส่วนทำ ชัดเจนก็ส่วนชัดเจนว่าเนี่ยมันจะได้แบบว่าไปในทิศทางที่ว่าเนี่ย เป็นการดีแคร์ตัวเองด้วยว่าเอ้ย 100% คือแบบเราไม่ ได้มีการแบบว่า ทำผิดอะไรอันนี้นะถ้าจากที่ฟังพี่หนุ่มมานะก็คือเหมือนว่าพยายามที่จะบอกว่า อยากให้ออกมาชี้แจง นะครับก็ประมาณนี้ครับแล้วคุณผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นว่าไงก็สามารถเข้ามาคอมเมนต์และพูดคุยกันได้นะครับ
เนื้อหาสาระดีๆ ที่ทุกคนไม่ควรพลาดนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับและอย่าลืมกดแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆของทางช่องนะครับ